สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกคนเลยนะครับ ผมก็กลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมีรอกตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆกับรอกสปินนิ่งนะครับ กับรอกสปินนิ่งจากแบรนด์ของ WOLF Thailand นะครับ ผมจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ WOLF STEALTH SW รหัส 2000 นะครับ เป็นรอกที่น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของสเปคนะครับ ผมต้องบอกว่าตัวนี้ทำสเปคออกมาคุ้มค่ามากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็ตรงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทาง WOLF Thailand นะครับที่ ส่งผลิตภัณฑ์นะครับมาให้ผมรีวิวให้กับนานาได้รับชมกันนะครับ สินค้าของค่ายของ WOLF Thailand เนี่ยก็จัดอยู่ในสินค้าแบบที่ราคา ย่อมเยานะครับ ราคาถูกแต่ว่า สามารถใช้งานได้จริงแล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับ ก็ผมก็รีวิวไปค่อนข้างที่จะ หลายตัวมากๆนะครับสำหรับค่ายของ WOLF นะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง WOLF Thailand ด้วยนะครับ ก็สินค้าเนี่ยจำหน่ายอยู่ในช้อปปิ้งออนไลน์นะครับช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าด้วยสเปคเนี่ยจัดมาเต็มจริงๆเลยนะครับสำหรับรอกสปินนิ่งที่อยู่ใน rate ราคา 1,000 บวกลบนะครับนะครับ ตัวนี้ WOLF STEALTH SW 2000 นะครับ ก็เปิดตัวมาสดๆร้อนๆ ตอนนี้เดือน ตุลาคมนะครับ ปี 2568 หรือปี 2025 นั่นเอง และก็เปิดตัวมาในช่วงของฤดูตกหมึกพอดีเลยนะครับ ก็เป็น ฤดูที่กำลังหมึกเริ่มนะครับกำลังจะเริ่มเข้าสู่ฤดูตกหมึกนะครับ ก็ทางฝั่งของทางไม่ว่าจะเป็นทางอ่าวไทยหรือ ฝั่งอันดามันนั่นเองนะครับ แล้วตัวนี้ก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับกับรอก WOLF STEALTH SW 2000 เดี๋ยวไปแกะดูกันเลยนะครับ กล่องมาในรูปแบบสีดำนะครับนี่ครับแล้วก็สเปคเนี่ยเขาบอกมาชัดเจนเลย SW รหัสเนี่ยก็คือ Salt Water นะครับตัวนี้ทำมาเพื่อรองรับงานน้ำเค็มโดยเฉพาะนะครับ เปิดตัวมาราคาเนี่ยเบอร์มันมีเบอร์ 1,000 2,000 3,000 นะครับ ราคาเบอร์ 1,000 อยู่ที่ 990 บาทนะครับ ผมมาไปถึงเบอร์ 3,000 ครับ แขนคู่ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ลูกปืนจะเป็น 8 นะครับ 8 ตลับนะครับ ผมนี่นะครับ แล้วก็ผ้าเบรกเนี่ยเป็นคาร์บอนนะครับ รอบจะเป็นรอบ 5.2 นะครับผม แล้วก็มี Infinity Drive System นะครับ แล้วก็ระบบเกียร์เนี่ยเป็นระบบ CNC นะครับคร่าวๆตรงนี้ก่อนแล้วไปเปิดชมตัวจริงกันเลยนะครับ ทางร้านส่งมาเป็นเบอร์ 2,000 นะครับ ข้างในมีแขน คู่ แล้วก็คู่มือไดอะแกรมนะครับ แล้วก็ตัวรอกนะครับ มีแค่นี้เลยนะครับ ตัวนี้เบอร์ 2,000 ราคาจะอยู่ที่ 1,190 บาทนะครับ WOLF ทำรอกสปินที่ราคาเบอร์ 1000 เนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แขนนี่แขนเกลียวแขนเกลียวนะครับ เดี๋ยวให้ชมมิติตัวรอกกันก่อนนะครับนี่นะครับ ระบบเฟืองตัวหนอนนะครับ ในการเรียงสายนะครับนะครับ นี่คือตัวรอกทำออกมาสีดำด้านนะครับ สีดำล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็ได้เป็นแขนคู่นะครับ แขนคู่เป็นแขนชิ้นเดียวนะครับ รอกตัวรอกเนี่ยสีดำด้านทั้งตัวเลยนะครับ ทั้ง rotor body และก็ spool นะครับ rotor และ body เนี่ยเป็นวัสดุคาร์บอนนะครับ และก็รวมถึงแขนเนี่ยเป็นแขนคาร์บอนมาด้วยเลยนะครับ แล้วก็ spool เป็นนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมไดสีดำตรงนี้จะบอกสกรีนนะครับ โลโก้ WOLF นะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นรหัสนะครับ Stealth 2000 นะครับ SW 2000 แขนกว้านนี่นะครับ ให้มาเป็นแบบชิ้นเดียวนะครับไร้รอยต่อนะครับ นี่ช่วยในการ ทำให้สายเนี่ยไม่สะดุดและก็สวยงามด้วยนะครับ น้ำหนักรอกนะครับ ใครสาวกตกหมึกเนี่ยต้องดูเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำหนักรอกอยู่ที่ 194 กรัม ผมตีให้ 195 กรัมนะครับ น้ำหนักกำลังสวยเลยนะครับ เบอร์ 2000 นะครับมาดูความลื่นในการหมุนนะครับ กับ รอกเรียงสายสปินเรียงสายแบบเฟืองตัวหนอนตัวแรกของ WOLF นะครับ นี่นะครับ หมุนลื่นๆนะครับ ความลื่นโอเคเลยนะครับ ความลื่นโอเคเลย สวยมากรอกสวยมากนะครับ น่าใช้มากเลยนะครับ ตกหมึกนะครับ หมุนลื่นๆเลยนะครับ feeling แบบหมุนแบบโอเคมากเลยครับ นี่นะครับผม จากค่าย WOLF นะครับ เดี๋ยวมาดูคลิกเสียงกันหน่อยนะครับ โอ้คลิกเสียงใสมาก นี่นะครับ ว้าว คลิกเสียงใสมาก คลิกเสียงใสมากอ่ะโอเคนะครับ แล้วก็ รอก SW นะ SW นะครับ ก็เขาจะไม่มีปุ่มนะครับ เปิดปิดตรงนี้นะครับ เวลาหมุนรอกเดินหน้าถอยหลังมาครับ เพราะว่ารถปิดนะครับ ปิดทางเข้าของน้ำเค็มไม่ให้น้ำเค็มเข้าไปในตัวรอกนะครับผม อ่ะแล้วก็ตัวนี้จุดหนึ่งก็คือน็อตยึด body ต่างๆเนี่ยเขาให้เป็นน็อตแบบหกเหลี่ยมมาเลยนะครับเนี่ยครับ น็อต6แฉกมาทั้งหมดเลยนะครับไม่เป็นทั้ง body นะครับทั้ง body ด้วยนะครับ ก็ให้เป็น6แฉกมาหมดเลยนะครับ สวยนะครับ ดีไซน์สวยมากนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันทีละจุดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูแขนนั้นก่อนนะครับ แขนก็จะเป็นแขนวัสดุนะครับ แขนคาร์บอนนะครับ ช่วงแขนนี่เดี๋ยวนะครับ ผมดูหน่อยนะครับ ความยาวของแขนแขนอยู่ที่ 90 มิลนะครับแขน 90 มิล แขนเป็นคาร์บอนแท้นะครับ แล้วก็ knob นะครับ knob เนี่ยเดี๋ยวดูแขนกันใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ แขนเป็นคาร์บอนน้ำหนักเบานะครับ knob เป็น knob ยางนะครับ knob ยาง แขนเกียร์มีซีลกันน้ำมาให้นะครับ ชัดๆ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวมาดู knob กันก่อนนะครับว่าเปลี่ยนได้ไหมนะครับอ่ะนี่เลยนะครับ knob เป็นแบบเปลี่ยนได้นะครับเขาให้เป็นบูทมานะครับ ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ถ้าน้าจะเปลี่ยนลูกปืนก็เปลี่ยนอัปเกรดทั้งหมดเนี่ยเป็น 4 ได้ 4 ตลับเลยนะครับ วงในของ bush เนี่ยอยู่ที่ 4 มิลนะครับ วงนอกนะครับอยู่ที่ 7 มิลนะครับ ความหนานะครับ ความหนาเนี่ยผมตีให้ 2 มิลแล้วกันนะครับ472 นะครับ ก็ไซส์มาตรฐาน knob ทั่วไปนะครับ นี่เอาไปใส่แบบ knob คาร์บอนแต่งเท่ๆนี่คาร์บอนพวกโทนสีดำคาร์บอนนี่โอ้โหสวยมากเลยนะครับ คือรอกจะดูแบบสวยขึ้นมากเลยนะ อ่ะ ต่อไปนะครับผม จุดอีกจุดหนึ่งที่ผมจะให้ดูตรงนี้นะครับนี่นะครับ ข้างใต้ spool เนี่ยนะครับเขา ทำตัวกั้นนะครับ ไม่ให้สายเนี่ยมันเข้าไปพันกับโรเตอร์นะครับอย่างนี้ครับจุดนี้ก็เป็นจุดที่ ดีอีกหนึ่งจุดนะครับ ฝาเบรกนี่นะครับ ฝาเบรกมีซีลกันน้ำมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม spool เป็น spool อลูมิเนียมนะครับนี่นะครับก็ Stealth Screen SW 2000นะครับแล้วก็สาย PE เนี่ยเขาบอกว่าสาย PE 1.5 ได้ 100 เมตรนะครับแสดงว่าสาย PE พวกสาย PE 1 หรือว่า PE 0.8 เนี่ย 0.6 เนี่ยได้ถึง 150 เมตรสบายๆนะครับตัวเกี่ยวสายเป็นทองเหลืองนะครับกีโลโก้วูฟนะครับ งานทำสีเนี่ยทำได้โอเคมากนะครับ แล้วก็ถ้วย spool ถ้วยคลิกเสียงนะครับนี่นะครับ ก็เป็นแบบเปลี่ยนได้นะฮะเดี๋ยวมาดูผ้าเบรกกันหน่อยนะครับผมนี่นะครับ ให้นะดูผ้าเบรกคาร์บอนแท้ๆเลยนะครับชโลมนะครับจะระบีมาบางๆนะครับผม นี่ ให้ดูกันชัดๆนะครับโอ้โหผ้าเบรกคาร์บอนนะครับ แล้วก็ให้มาถึง3แผ่นเลยนะ แล้วก็ จุดที่น้ำจะเข้าเนี่ยถ้าเกิดว่าน้ำจะเข้าเนี่ยมันจะไม่เข้าในห้องผ้าเบรกแน่นอนนะครับแต่ว่ามันจะซึมลงข้างๆนะครับถ้ามันเข้าด้านข้างก่อนมันจะไม่เข้าข้างในชุดห้องผ้าเบรกแน่ๆนะครับเพราะว่าตัวนี้ต้องขอชมในเรื่องของการดีไซน์ของ spool นะครับในการ ดักน้ำนะครับให้มันอยู่ในร่องข้างนอกนะจุดนี้ นี่นะครับใต้ spool ก็จะเป็นชุด กรีดเสียงครับด้วยเขาควายนะครับแล้วก็มีลูกปืนนะครับด้วยนะครับผมว่า ชุดกรีดเสียงแล้วก็มีลูกปืนนะครับรองด้วยนะครับมีลูกปืนมาให้นะครับเพื่อเพิ่มความลื่นให้กับ spool นะครับผมเฟือง คลิกเสียงเขาควายนะครับ นี่จะเป็นลูกปืนนะครับใต้ spool นะครับวงใน4มิลนะครับวงนอกนะครับ7มิล ความหนา2มิลนะครับ472นะครับถัดไปนะครับผมนี่นะครับตรงนี้ล็อกโรเตอร์ต่างๆเนี่ยมีฝาปิดซีลกันน้ำมาให้นะครับเดี๋ยวไปถอดโรเตอร์กันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปิดน็อตยึดโรเตอร์นะครับเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็จะบอกว่า สิ่งที่ผมเห็นก็คือมีซีลยางนะครับ นี่ซีลยางกันน้ำเข้าแต่ว่าที่มันสุดยอดไปกว่านั้นก็คือ นาดูน็อตยึดโรเตอร์นะครับเดี๋ยวผมถอดตัวพลาสติกตัวนี้ออกก่อนนะครับตัวที่กั้นไม่ให้สายเข้ามาพันในโรเตอร์นะครับนี่นะครับที่เขาทำระบบไว้นะครับ นี่ครับให้นานาดูตรงน็อต ยึดโรเตอร์นะครับเห็นไหมครับเป็นน็อตยึดโรเตอร์ตัวใหญ่แล้วก็มีลูกปืนประคองอยู่ข้างในด้วยนี่สุดยอดมากนะครับทำออกมานะครับตัวนี้ดีมากๆนะครับโอ้โหมาดีมากนะครับรอบนี้นะครับนี่ครับให้นานาดูใกล้ๆเลยนะครับผมนี่ครับ น็อตยึดโรเตอร์แบบมีลูกปืนอยู่ข้างในนะครับวงในเนี่ย4มิลนะครับวงนอกนะครับ7มิลนะครับความหนานะครับก็จะเป็น2มิลนะครับโรเตอร์คาร์บอนเจาะรูมาเยอะเลยนะครับเพื่อลดน้ำหนักนะครับนี่นะครับเพื่อได้น้ำหนักเบาที่สุดนะครับ แขนกว้างนะครับ มีหมุดล็อกมาให้ นะครับแล้วก็ นี่ครับ bell arm ก็จะเป็นแบบชิ้นเดียวไร้รอยต่อนะครับแบบรอกแพงๆนะครับเดี๋ยวไปดู line roller กันนะครับ line roller ก็จะเป็นน็อต6แฉกแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นชุด line roller นะครับผมนี่นะครับก็ฝั่งหนึ่งจะเป็น bush ทองเหลืองแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นลูกปืนนะครับซึ่งฝั่ง bush ทองเหลืองนะครับนานาก็ สามารถ up เป็นลูกปืนได้นะครับถ้านาจะ up นะครับผมเดี๋ยวผมวัดลูกปืนให้นะครับลูกปืนเนี่ยวงใน4มิลนะครับวงนอกนะครับ7มิลนะครับความหนานะครับ2มิลนะครับผมก็เป็นไซส์ลูกปืน knob เนี่ยแหละครับโอเคครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไปรื้อนะครับตัว body นะครับของรอกรุ่นนี้กันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวฝาครอบลูกปืนกันตีกลับลูกปืนประคองเฟือง pinion นะครับกาดท้ายนะครับผมก็เป็นพลาสติกนะครับนี่นะครับ น็อตจะเป็นน็อต6แฉกหมดเลยนะครับนี่นะครับเห็นแล้วนะครับ นี่ครับ แผ่นปิด ท้ายเฟืองตัวหนอน แล้วก็ตรงนี้ผมลืมถอด spring cap <laughs> spring cap มีซีลยางมาให้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวเปิด body พร้อมๆกันนะครับผม โอ้โห นี่ครับภายในนะครับผม งานดูดีมากนะครับโอ้ body หนามากนะครับ อ่ะโอเคนะครับฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นฝั่ง body ที่เป็นขารอกนะครับนี่ครับ คาร์บอนแท้ๆเลยนะครับผมเห็นลายคาร์บอนชัดเจนนะครับ ลูกปืนตลับใหญ่ด้วยนะครับนี่ body นะครับให้ดูความหนานะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่โอเคเลยนะครับลูกปืนสแตนเลสนะครับสำหรับงานน้ำเค็มนะครับนี่นะครับเล่นน้ำเค็มได้เลยนะครับแล้วก็สามารถถอดล้างได้นะครับลูกปืนนะครับนี่นะครับ WOLF ให้มาดีจริงๆรอบนี้นะครับ วงใน8มิลนะครับวงนอกนะครับ14มิลนะครับความหนานะครับ4มิลนะครับผมนะครับถัดมานะครับผมนอกจากไฮไลท์ของเจ้าตัวระบบเฟืองตัวหนอนแล้วนะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับเฟืองขับนะครับก็จากข้อมูลรายละเอียดของทางบริษัทเนี่ย WOLF Thailand นะครับก็ เฟืองจะเป็นเฟืองอัปเกรดใหม่หมดนะครับก็จะเป็นเฟืองรหัสนะครับอลูมิเนียม 7075 แล้วก็ขีด T6 นะครับซึ่งจะมีความแข็งแรงมากกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจริงเลยนะครับว่าแข็งแรงมากกับพวกเฟืองอลลอยนะครับเฟืองอลูมิเนียมที่เป็นอลลอยซิงค์นะครับ แข็งแรงมากกว่าถึง 80% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น WOLF รุ่นแรกที่มีเฟืองแข็งแรงมากๆของ WOLF นะครับวางจำหน่ายแล้วนะครับซึ่งก็คือรอก Stealth นี่เองนะครับผมนะครับผมก็นานาก็ได้ใช้เฟืองกันทนๆยาวๆแล้วให้นานาดูนะครับแกนของเฟืองนะครับนี่นะครับความหนานะครับหนามากๆนะครับในการรับกับเกลียวของแขนหมุนนะครับผมแล้วเฟืองก็กัดกลึงด้วยระบบ CNC นะครับผมนะครับนี่คือจุดเด่นของเขานะครับ ในเรื่องของเฟืองแล้วก็จุดเด่นนะครับที่เป็นไฮไลท์นะครับก็คือ ระบบเฟืองตัวหนอนนะครับนี่ข้างในนะครับเป็นเฟืองตัวหนอนจริงๆด้วยนะครับเดี๋ยวไปรื้อให้ดูนะครับโอ้โหแล้วก็แกนนะครับผมนี่นะครับแกนนานะจะได้เป็นแกนสแตนเลสนะครับนี่แกนสแตนเลสแล้วก็นี่ครับเขาควายนะครับเขาควายที่ อยู่กับเฟืองตัวหนอนนะครับนะครับก็เฟืองตัวหนอนแท้ๆนะครับไม่มีหลอกไม่มีหมกเม็ดนะครับแล้วก็เสาประคองนะครับนี่ครับเสาประคองนี่ก็ทำเหมือนรอกแพงๆเลยนะเห็นไหมครับนี่ครับเขาให้ O-ring ท้ายมาด้วยนะครับ ที่ประคองการชักขึ้นชักลงของแกนชักนะครับมี O-ring ตรงปลายด้วยนะครับตรงปกไม่จกตานะครับเฟืองตัวหนอนแท้ๆนะครับนะครับนี่นะครับผมไฮไลท์นะครับก็จะเป็นเฟืองตัวหนอนนะครับที่มี ลูกปืนมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่นะดูนะครับนะครับเดี๋ยวผมวัดลูกปืนให้นะครับลูกปืนตรงท้ายเฟืองตัวหนอนนะครับ วงใน3มิลนะครับวงนอกนะครับ6มิลนะครับความหนานะครับ2มิลนะครับให้นานะดูเฟืองพิเนียนนะครับนี่นะครับเฟืองพิเนียนก็ชิ้นใหญ่ๆนะครับผมเป็นงานเป็นทองเหลืองนะครับตรงนี้จะเป็นลูกปืนการตีกลับนะครับแล้วก็ลูกปืนประคองเฟืองพิเนียนนะครับอยู่ในเบ้าพลาสติกนะครับผมโหตลับใหญ่มากลูกปืนเกรดเล่นงานน้ำเค็มโดยเฉพาะนะครับนี่ครับวงในนะครับ7มิลนะครับวงนอกนะครับ14มิลนะครับแล้วก็ความหนานะครับ5มิลเลยนะครับโอ้โหตลับใหญ่ๆโอเคนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วกับการรีวิวผ่ารอก WOLF STEALTH นะครับปี 2025 ตัวใหม่ล่าสุดของทางค่าย WOLF Thailand นะครับในราคา 1,000 บวกลบเบอร์ 3,000 เบอร์ใหญ่สุดเบอร์ 3,000 1,000 ต้นๆนะครับ ก็เอามาผ่ารีวิวให้กับนานาได้รับชมต้องบอกเลยว่าโอ้โหทำสเปคออกมาคุ้มสุดๆเลยนะครับใครที่มองหารอก ตกหมึกเล่นงานอาจิงาน micro jig นะครับผมก็ทำมาครบทุก weight ตั้งแต่เบอร์ 1,000 จนถึงเบอร์ 3,000 นะครับ ก็ถือว่าเป็นรอกที่คุ้มค่าคุ้มราคาอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับ รอกราคานี้นะครับสำหรับเล่นงานน้ำเค็มตกหมึกได้ด้วยแล้วก็ อัปเกรดเฟืองใหม่นะครับแข็งแรงขึ้นนะครับโดยใช้เฟืองรหัสนะครับ T6 หรือว่า 7075 นั่นเองนะครับแล้วก็ไฮไลท์ต่างๆก็ ค่อนข้างที่ให้สเปคมาค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับของยังมีเยอะอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจรีบไปกดสั่งซื้อไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวของหมดรอนานอีกนะครับผม กับรอกสเปคราคาดีๆอย่างนี้จากค่าย WOLF Thailand เอามาพารีวิวให้กับนานาได้รับชมกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางแบรนด์ของค่าย WOLF ด้วยนะครับ เดี๋ยวลิงก์สั่งซื้อเนี่ยสามารถกดสั่งซื้อในคลิปวิดีโอแล้วก็ แนบตรงในคอมเมนต์แรกนะครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็ลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอตัวลานานากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ